เออมันเอาดักดักลงอีกก็ได้เออมันอยู่ในเวทีน่ะมันเป็นเหล้าลงทุน เออ เอาสีม่วงเอาซิตี้สีม่วงเพราะไอ้ภพเราเปิดสีส้มแล้ว
เอาขอบจอป่ะจะงาม
เออนี่แหละ เดี๋ยว
มีขอบหรือว่ามีขอบงามไอ้ว่ามี
ไปแทน
อืมอืมไปพูด
ดีได้ป่ะ
ตรงมาอย่าง
จอย
สดสดเนี่ย
เอาแล้วส่งให้ทุกคุ้มยังวะ แล้วสิแล้วจิ้มจิ๊กจิ๊ก
กุ้มยังสดตัวยังสด
เอาวะ ก็ร้อน
แบบ เล่าแบบนี้ อะไรอยู่บนบนอ่ะ
เออแล้วสิกดกดกด
เลย ทุกทีเล่าใส่ประจำ อ๋อ กราฟิกแปดอัน เพลงเดียว ใส่กราฟิกกดเสียงเลยได้นี่แปดอัน
ดีมันแฉก
ก็ไอ้โปรแกรมนี่มัน มันเฮ็ดอัน strip ได้บ่พี่
สตรีมบ่ได้
strip light อะ strip light ไฟเส้นไหม
อ๋อ
บ่ได้
ก็บีมันแฉก
ขามันบ่ต่อกัน
แล้ววงแกมนี่ ฝากคนเบิ่งไงดิ
จอกลางมืดวะ
ฮะ
จอกลางมืดวะ
เหมือนมันก็ซ้ำกันเบิดอะ
บอกให้จอกลางมันดินเลย
มันก็คือน้ำกันเบิดอะ
สีฟ้า มีที่สีฟ้า
น้อยถึงเอาแต่ว่างได้จอจาน
บีมสีขาวเลย
น้องมา
แม่นครับเฉพาะจอกลางแสงไหล
อืมสวย
แต่ว่างหรือคมกันนี่
สว่าง ออกคมเลยครับ
มันต้องเพิ่มเบิดเลยเหรอ
บอก
เพิ่มเจ็ดทุกอย่าง
ผมมี อี ดี เอ็ม บ่ผม
ผมมีผมมี
เตรียมได้มืออื่นเตรียมได้เด้อ
ความหนักอยู่
มันมีเลเซอร์ไหม
จัดกระมูเลยเนี่ย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เปลี่ยนสีมาไทย บอกสีเขียวหมุนกว่ากัน
มาแสบอยู่ในมัน
หมุน สีส้ม
เลย
บอลเป็นน้ำหลอดหลอดนั้นตั้งเป็นเป็นเป็นลายมือ
บักเหลาคือเสียป่ะ
ไปแล้ว กลับแล้ว
เสียไปน้ำยังเอา หายไปกับลม
เป็นสีออโต้ ภาษา ซิตี้เปลี่ยนสีซา
ๆงามบ่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยน แบบนั้นแบบนี้ให้ชมไปเรื่อยๆ อาจารย์เบนซ์นะครับ
เบื้องหลังเบื้องหลัง
หนุ่มรูปรอหนุ่มโสดครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ แต่ว่าเราบ่ มักผู้หญิงอยู่บ่
มากแล้วเนาะ
โอ้บ่ผู้หญิง
มาผู้หญิงกันเนาะ
มักแล้วเนาะสัตว์โอ้มักแล้วเนาะเสียงใหญ่มาเลยมักแล้วเนาะสัตว์
เป็นว่าพ้นเสียงไงของไงเนี่ย
คนว่าคนเสียงใหญ่ของใหญ่เลยอาจารย์ แม่นอยู่บ่
แมนโบ
แม่นอยู่บ่
เสียนนท์ก็เปลี่ยนเสียงทันทีเลยกัน
คนว่าคนเสียงใหญ่
เนี่ย
ของใหญ่เลยอาจารย์ แม่นอยู่ที่เนาะ
เสียนนท์ก็เปลี่ยนเสียงทันทีเลย
เดี๋ยวจะได้มันก็ขึ้นได้ในสามนาที สามนาที
ช่องไหนเนี่ย
ช่องเสียรถเกี่ยวบอสโจระเบิดออฟฟิเชียลนี่นะ ก็ขึ้นรถ นี่ โอ้
ไล่สดคนเมืองหลายเนาะเจ็ดแปดพัน
ต้องมาเดียว
เสียงก็คือมาเดียวแต่ว่า
มื้อนี้มื้อนี้เขาเพิ่มยังกว่ายังบอสโจให้โจไป เพิ่มตอนช่วงชูมืดให้เพิ่มเคลียร์กลาง เฮ็ดแล้วมันจะเป็นประมาณใดครับ
อันนี้อันนี้บ้านเนี่ย
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือโชว์มืดสมมติว่าเอาโชว์โชว์แบบวัดสิบดลลองมึง เออมันจะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะเพิ่ม
เอ๊ะโจวัดสิบดล
เพิ่ม
เพิ่มนี่ก็ไปตรงกลางเนาะ อ๋อเนี่ย นี่ดิปั๊บเออ แยก เอาจินตนาการเจ้าไปเรื่อยไปเลยให้พี่น้องเบิ้งให้ภาพบรรยาย
วันนี้โชว์ไอ้นนท์เดียตอนเปิดตัวไอ้นนท์เนี่ย
เดี๋ยวผมเฮ็ดโฟกัสก่อน
พี่บ่แดงหอดเวทีเลย แดงหอดมิก
พามาเบิ่งไฟพี่น้อง ระบบไฟผู้อยู่เบื้องหลังสวัสดีครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง
ไปตรงจริงครับมื้อนี้มาแล้วครับโอเคครับแต่ว่าไอ้โบเวนโอเคไป ยังก็ ไปสายหนังไหม
ฮะ
ไปโฟโล่
โฟโล่ครับ
โฟโล่ ไม่จ้อยปกตินะที่ไม่จ้อย
โอ้ยตูน
เราไม่รู้ว่าม้าที่ไหน
นี่คลิปอันนี้ก็ได้คลิปมันต้นเสีย
เรียนเองพ่อมา
แล้วครับ
บอย ยีเรียนฮอตโฟโล่ยังบ่เนี่ย
ครับ
นี่ครับออกมาแล้วเรียบร้อยหลังจากมันสิบชนไปว่างถึง
พามาเบิ่งระบบไฟ
ฤดูกาลที่เลี้ยว
ความสวยงามแบบยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ของ
ส่วนว่าจีได้ใส่มือไหน ติดตาม
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเฮ้ย
ไปสโลว์ไปสโลว์
ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ
บอจ้า
อ้าว